การ ถ่ายภาพของหลวงพ่อกวยตาม ประวัติเล่าว่าก่อนท่านจะถ่ายรูป หรือถ่ายภาพตัวท่านนั้น ท่านจะเสกตัวท่านก่อนนะครับ ในการถ่ายภาพ จะเสกตัวท่านก่อน ทำให้ ที่ภาพที่ เป็นภาพถ่ายตัวท่าน จะมีพุทธคุณ เหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะเอาภาพนั้นมาอัด กี่ครั้งก็จะมีพุทธคุณเช่นเดียวกับภาพต้นฉบับนะครับ เพราะว่า ท่านได้เสกตัวท่าน ไว้ใน รูปนะครับ เสก ก่อนถ่ายก็จะเสก ให้มีพุทธคุณ จึงทำให้ภาพ ของตัวท่านนั้นมีผู้ นิยม สะสมมากกว่านะครับเพราะไม่ว่าจะเป็น ภาพที่ อัดจาก ภาพต้นฉบับหรืออัดต่อๆกันนะครับหรืออย่างเงี้ยนะครับ อัด รูป กี่ครั้งก็จะได้รูป ที่มีพุทธคุณเช่นเดียวกันกับต้นฉบับนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แต่ ถ้าสังเกต จากบรรดาเหล่าลูกศิษย์ ผมมั่นใจว่าลูกศิษย์ ของวัดโฆสิตารามหรือหลวงพ่อกวยนั้นศรัทธาในตัวหลวงพ่อ และเชื่อในพุทธคุณของภาพถ่าย ที่มีประสบการณ์เห็นกันแบบ ประจำนะครับ ไม่ว่าใหม่หรือเก่านะครับ มีราคาสูงหมดนะครับ ถ้าลูกศิษย์ไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาก็คง ไม่มีราคา แรงขนาดนี้ครับเป็นภาพย้อนยุคก็เล่นกันโอ้โห หลายบาทแล้วก็ของปลอมเกลื่อนเลยนะครับ แต่ ที่ผมเห็น คนที่ศรัทธาห้อยไม่ว่าจะของแท้หรือของ ผมไม่เรียกของปลอมดีกว่านะครับของแท้หรือเป็นของก๊อปปี้ จากภาพต้นฉบับก็มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ครับ สวัสดีครับ